ดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ตอนนี้มินจังก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันในส่วนของ อี พี ที่เท่าไหร่ละ เก้าสิบเก้า ป่ะ ใช่ เก้าสิบเก้า กันแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงบ้าง สนุกไหมทุกคน เอ่อ มินก็ค่อนข้างชอบนะ จากตอนที่ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่สัตว์ประหลาดบุกอะนะ รู้สึกก็เห็นถึงความเก่งกาจของพระเอกของเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่านไป เออ ตอนแรกมันก็เหมือน ตอนพระเอกมันสะสมพลังเราก็ยังไม่ค่อยรู้สึกแบบว้าวเท่าไหร่ใช่ไหม แต่พอเออมันเริ่มสู้แล้ว แล้วก็พลังมันก็เหมือนกับว่าที่แรกมันก็ไม่ได้เปิดตัวมาว่าพลังมันแบบเลิศลังอลังการอะไรกว่าเป่ยโมยใช่ปะ เหมือนเป่ยโมยเหมือนพลังมันเยอะกว่าใช่ไหม แต่ตอนนี้คือแบบหลังจากที่สู้กับสัตว์ประหลาดแล้วเออพลังของพระเอกมันมันสามารถฆ่าได้เยอะกว่าทั้งที่พลังมันน้อยกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อืมเซอร์ไพรส์หน่อยนะคะ โอเคก็ อี พี เก้าสิบเก้า นี้เนาะเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยนะคะ ชื่อตอนว่างานเลี้ยงนะคะ ว่าเนื้อหามันจะเป็นยังไง เราไปฟังกันเลยนะคะ ม่านป้องกันวายุเงินเป็นกระบวนท่าที่จะสร้างม่านพลังป้องกันขึ้นรอบกาย มันมีประสิทธิภาพอย่างมากกับคนจำนวนมาก แน่นอนว่าม่านป้องกันวายุเงินนั้นมีจุดอ่อนเช่นกัน และมันคือพลังงานที่ต้องใช้ ผู้ฝึกตนขั้นเจ็ดส่วนมากจะสามารถใช้ม่านป้องกันวายุเงินได้เพียงแค่ในช่วงเวลาสำคัญ เพราะพวกเขาสามารถคงมันไว้ได้เพียงสิบลมหายใจ แต่ทว่าในฐานะที่เป็นผู้ฝึกตนขั้นสุดยอดของขั้นเจ็ดและฝึกฝนเคล็ดลมหายใจหวน เจ้าเฟิงสามารถคงมันไว้ได้มากกว่าผู้อื่นสองเท่า วิชากำแพงเงินเข้าสู่ขั้นสุดยอดของระดับเจ็ดแล้ว ข้าสามารถต่อกรกับผู้ฝึกตนขั้นแปดได้ด้วยเพียงร่างกายเปล่าๆ หากใช้ม่านป้องกันวายุเงิน กระทั่งผู้ฝึกตนขั้นเก้าก็ไม่อาจจะสร้างอาการบาดเจ็บให้ข้าได้ในระยะเวลาสั้นๆ เจ้าเฟิงสรุปความสามารถของเขาผู้ฝึกตนที่มีพลังต่ำกว่าขั้นเก้านั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ยกเว้นว่าพวกนั้นจะอยู่ในระดับเดียวกับเป่ยโม่ย ซึ่งฝึกฝนวิชาเซียนจำนวนหนึ่งจนเข้าสู่ขั้นสูง ในเวลาไม่กี่วันต่อมาเจ้าเฟิงได้ใช้วิชากำแพงเงินในการดูดซึมยาที่หลงเหลืออยู่เล็กน้อยในร่างของเขา และ สี่ห้า วันต่อมา พลังงานที่เหลือถูกดูดซึมโดยวิชากำแพงเงินและห่างจากระดับแปดเพียงครึ่งก้าวเท่านั้น หากข้าใช้ผงทองเสริมกายาในตอนนี้ วิชากำแพงเงินย่อมเข้าสู่ระดับแปด ตราบเท่าที่ข้าสามารถทนพลังกาดเกี้ยวนั้นได้ ประกายแสงแล่นวาบผ่านดวงตาของเด็กหนุ่ม หลังจากครุ่นคิดเป็นเวลานานเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำเช่นนั้น อย่างแรกผงทองเสริมกายานั้นรุนแรงกาดเกี้ยวจนเกินไป ผู้ฝึกตนขั้นแปดกว่าครึ่ง เมื่อใช้มันก็ได้พิการไป พลังที่อยู่ภายในนั้นมากกว่ากายเหมันเยือกแข็ง และยาอัสดงหลอมกระดูกกึ่งหนึ่ง อย่างที่สอง การใช้ทรัพยากรเหล่านี้อย่างต่อเนื่องจะทำให้ร่างกายสร้างอาการต่อต้าน และได้ผลลัพธ์ที่ลดลง ดังนั้นแล้วเจ้าเฟิงจึงตัดสินใจที่จะฝึกตนอย่างเชื่องช้าแทนที่จะใช้ผงทองเสริมกายา ในเวลาไม่กี่วันต่อมาเขาได้เพ่งความสนใจไปยังการฝึกฝนวิชากำแพงเงิน และในขณะเดียวกันก็ได้พยายามทำความเข้าใจกระบวนท่าวายุทั้งสี่และฝ่ามือลมลี้ลับในมิติในดวงตาของเขา หลังจากการบุกของกองทัพสัตว์อสูรความสามารถของเจ้าเฟิงก็ได้เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ทั้งกระบวนท่าวายุทั้งสี่และฝ่ามือลมลี้ลับต่างมีความพัฒนาเป็นอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไป เด็กหนุ่มก็ได้เรียนรู้กระบวนท่าวายุกันโชคอย่างเต็มที่ กระบวนท่าวายุกันโชคนั้นสามารถเพิ่มพลังโจมตีและขนาดพื้นที่โจมตีได้ เจ้าเฟิงหลอมรวมกระบวนท่าวายุกันโชคเข้ากับดัชนีดารา ทำให้ดัชนีนี้เทียบเท่าได้กับวิชาเซียน หากเขาสามารถหลอมรวมกระบวนท่าวายุกันโชคเข้ากับฝ่ามือลมลี้ลับได้ บางทีพลังของมันอาจจะนับได้ว่าเหนือกว่าวิชาเซียนทั่วไป จากนั้นเจ้าเฟิงจึงได้หันไปสนใจกระบวนท่าที่สามของกระบวนท่าวายุทั้งสี่ กระบวนท่าเสี้ยววายุ กระบวนท่าเสี้ยววายุนั้นเป็นกระบวนท่าโจมตีซึ่งไม่ยากที่จะเรียนรู้แต่ก็ไม่ง่ายเช่นกัน วันนี้ความเข้าใจในกระบวนท่าเสี้ยววายุของเด็กหนุ่มได้เข้าถึงคอขวดที่ สามถึงสี่ ส่วนจากสิบส่วน เขาปิดเปลือกตาและสำรวจวิชาเซียนทั้งหมดของเขา ฝ่ามือลมลี้ลับได้ถูกเรียนรู้จนหมด ในสี่กระบวนท่าวายุ สามกระบวนท่าแรกได้ถูกเรียนรู้แล้ว เมื่อเทียบกับพวกมันแล้วดัชนีดาราของเขามีความพัฒนามากที่สุด เข้าสู่ระดับหก ห่างจากระดับสุดท้ายเพียงหนึ่งระดับ ยังคงมีเวลาเหลืออีกหนึ่งเดือนก่อนการทดสอบรับสิทธิ์เข้าสำนัก แต่ทว่าวิชากำแพงเงินของข้ายังคงไม่เข้าสู่ระดับแปด เจ้าเฟิงพึมพำกับตนเอง บัดนี้เขาได้สนใจร่างกายของเขามากกว่าการฝึกตน ตราบเท่าที่พื้นฐานของเขานั้นแข็งแกร่ง พลังฝึกตนของเขาย่อมเพิ่มขึ้นไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ดังนั้นแล้วเขาจึงไม่ได้สนใจในการเพิ่มพลังฝึกตนของเขามากนัก หรือมิเช่นนั้นเขาคงเข้าสู่ขั้นแปดไปแล้ว แต่ทว่าปัญหานั้นก็คือช่วงปลายของวิชาเสริมกายานั้น ยากกว่าและใช้เวลายาวนานกว่าในการพัฒนา เจ้าเฟิงถอนลมหายใจและเดินออกจากห้องเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์และผ่อนคลาย การฝึกตนต่อไปนั้นไม่มีประสิทธิภาพ บางครั้งการผ่อนคลายก็ช่วยในเรื่องของคอขวด นายน้อยเจ้า ไม่กี่วันก่อนนายน้อยเป่ยโม่ยได้ส่งคำเชิญมายังท่านให้ไปร่วมงานเลี้ยง ข้ารับใช้เอ่ยอย่างเคารพ เป่ยโม่ย งานเลี้ยงงั้นเหรอ เจ้าเฟิงรู้สึกว่ามันแปลกประหลาด เหตุใดจึงมีงานเลี้ยงขึ้นได้ ข้ารับใช้ได้เอ่ยตอบความคิดของเขา ไม่กี่วันก่อน นายน้อยเป่ยโม่ยได้เข้าสู่ขั้นเก้าโดยที่อายุยังไม่เข้าสิบหกขวบปี สร้างความตื่นตะลึงให้กับตำหนักกวานจิน เจ้าเมืองกวานจินจึงได้ตัดสินใจที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองให้เขา ขั้นเก้างั้นเหรอ หัวใจของเจ้าเฟิงกระตุก มันไม่ยากเลยที่คิดว่าเป่ยโม่ยนั้นมีความพัฒนาอย่างมาก หลังจากการบุกของกองทัพสัตว์อสูรซึ่งช่วยให้เขาเข้าสู่ขั้นเก้าได้ ในเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่มีข่าวว่าผู้ใดได้เข้าสู่ขั้นเก้าก่อนอายุ สิบหก ปีภายในจักรวรรดิเมคา ทุกคนควรรู้ว่าผู้ฝึกตนจำนวนมาก ไม่อาจแม้กระทั่งเข้าสู่ขั้นเจ็ดได้ตลอดชีวิต และทุกๆขั้นหลังขั้นเจ็ดนั้นยากที่จะไปถึงยิ่งนัก ไม่แม้แต่จะอายุสิบหก แต่ทว่าเข้าสู่ขั้นเก้า โชคร้ายนักที่อยู่ในรุ่นเดียวกับเป่ยโม่ย จ้าวเฟิงถอนหายใจ โดยปกติแล้วอัจฉริยะเช่นหนานกงฟั่นและเฟิงฮันเย่ควรจะเป็นชั้นแนวหน้าในรุ่น แต่ทว่าพลังหลังจากที่พบกับเป่ยโม่ย ทุกสายตาที่จับจ้องไปยังพวกเขาก็ถูกเบี่ยงเบนไปยังเด็กหนุ่ม จ้าวเฟิงเอ่ยถาม งานเลี้ยงเริ่มเมื่อใด พรุ่งนี้ตอนเย็นขอรับ ข้ารับใช้เอ่ยในขณะที่ค้อมศีรษะ จ้าวเฟิงผงกศีรษะปรากฏความกดดันอย่างมากในหัวใจ ในสถานการณ์ปัจจุบันช่องว่างระหว่างพวกเขายังคงอยู่ที่เท่าเดิม แม้ว่าเขาจะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่เด็กหนุ่มกลับไปยังห้อง จ้าวเฟิงทำใจให้สงบก่อนนั่งขัดสมาธิเพื่อฝึกฝนวิชากำแพงเงินของเขาต่อ ภายใต้แรงกดดันของยอดอัจฉริยะเช่นนี้ เสียงตึกๆได้ดังขึ้นจากดวงตาซ้ายของเขา ในขณะที่มันปลดปล่อยกลิ่นอายแปลกประหลาดหมุนวนไปทั่วร่าง กระแสไฟฟ้าและความรู้สึกหนึบชาปรากฏขึ้นตลอดทั่วร่าง ในขณะที่เขาฝึกฝนวิชากำแพงเงิน หัวใจของจ้าวเฟิงกระตุกในขณะที่เขาโคจรวิชากำแพงเงินอย่างเต็มที่ในทันที หนึ่งวันหนึ่งคืนต่อมา ของเหลวสีดำซีดปรากฏขึ้นบนร่างของเด็กหนุ่ม ร่างกายของเขานั้นยอดเยี่ยมมากเมื่อเข้าสู่ขั้นใหม่ ในตอนนี้เขาได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่ไม่อาจจะมองเห็นได้ออกมาทุกๆลมหายใจ วิชากำแพงเงินได้เข้าสู่ระดับแปดภายใต้สถานการณ์นี้ จ้าวเฟิงพ่นลมหายใจออกไปด้วยความยินดีบนใบหน้า โดยปกตินั้นวิชากำแพงเงินของเขาต้องการเวลาราวๆครึ่งเดือน หรือไม่ก็ไม่กี่เดือนในการทะลวงขั้น แต่ทว่าอาจจะเป็นเพราะแรงกดดันจากเป่ยโม่ยทำให้ดวงตาซ้ายของเขากระตุ้นความสามารถของเขาออกมาอีก จ้าวเฟิงนั้นมั่นใจอย่างมากว่าไม่มีผู้ใดภายใต้ขั้นเก้าที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขา และเขากระทั่งสามารถเผชิญหน้ากับผู้ฝึกตนขั้นเก้าบางคนได้ จ้าวเฟิงแย้มยิ้มในขณะที่เขาเดินออกจากห้อง ด้านนอกปรากฏดวงจันทร์ส่องสว่างในท้องฟ้ายามค่ำคืน ข้าเกือบลืมไปแล้ว งานเลี้ยงของเป่ยโม่ยนั้นเป็นคืนนี้ หัวใจของจ้าวเฟิงเต้นแรง เมื่อมองไปยังเวลาดูเหมือนว่างานเลี้ยงจะเริ่มไปสักพักแล้ว เด็กหนุ่มพลันมุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดงานเลี้ยงในทันที ในราตรีที่มืดมิด แสงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างทำให้ดวงดาราราวกับหม่นแสง ภาพนั้นราวกับเป็นตัวแทนของเป่ยโม่ยที่นำแสงของอัจฉริยะผู้อื่นไป สถานที่จัดงานเลี้ยงนั้นก็คือหอจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ และมีคนเพียงไม่มากที่ถูกเชิญไป เมื่อจ้าวเฟิงเดินเข้าไปภายในก็พบว่างานเลี้ยงกำลังจะจบลงแล้ว ภายในห้องโถงกว้าง เจ้าเมืองกวานจินและเหล่าศิษย์ของเขาปรากฏตัวขึ้น ศิษย์น้องเจ้า เหตุใดเจ้าจึงเพิ่งมาถึงเนี่ย คิ้วของหนานกงฟั่นเลิกสูงขึ้น คารวะท่านอาจารย์ยินดีกับศิษย์พี่เป่ยโม่ย จ้าวเฟิงไม่สนใจหนานกงฟั่นในขณะที่เขาตรงไปทำความเคารพผู้เป็นอาจารย์ และแสดงความยินดีให้เป่ยโม่ย กลิ่นอายของเป่ยโม่ยนั้นกระทั่งทรงพลังกว่าแต่ก่อน พิสูจน์ว่าเขานั้นได้เข้าสู่ขั้นเก้าแล้ว เมื่อเทียบกับยามที่เขาอยู่ขั้นแปด บัดนี้เขาแข็งแกร่งกว่าเดิมสองเท่า ภายใต้การคาดคำนวณจากดวงตาซ้ายของเขา จ้าวเฟิงสรุปว่าความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายนั้นเข้าใกล้ระดับครึ่งก้าวหนทางแห่งเซียน นั่นหมายความว่าความแข็งแกร่งของเป่ยโม่ยนั้นเหนือกว่าเย่หลินเหลียนและองครักษ์สาม และมันก็แทบที่จะไม่มีผู้ใดที่อยู่ต่ำกว่าระดับหนทางแห่งเซียน ซึ่งสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ เจ้าเมืองกวนจินและเป่ยโม่ยไม่ได้ใส่ใจที่เจ้าเฟิงมาสายนัก สองศิษย์อาจารย์นั้นให้ความสนใจกับงานเลี้ยง เจ้าเมืองกวนจินยิ้มอย่างมีความสุขในขณะที่เขามองไปยังเป่ยโม่ยด้วยความห่วงใย รักและความคาดหวัง เมื่อเทียบกับเขาแล้วศิษย์ผู้อื่นเช่นหนานกงฟั่น เจ้าเฟิง หยางชิงชั่นนั้นราวกับใบไม้ของดอกไม้นั้น ยังคงเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนจนกว่าจะถึงงานทดสอบรับศิษย์ของสำนักจันทร์สลาย ศิษย์ผู้นี้จะเติมเต็มความหวังของท่านอาจารย์อย่างแน่นอน เป่ยม่วยสัญญา เขาสามารถรับรู้ได้ถึงความคาดหวังและห่วงใยจากเจ้าเมืองกวนจินได้ เจ้าเป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของอาจารย์ และข้าเชื่อว่าเจ้าจะสามารถเดินไปได้ไกลกว่าเดิมหลังจากที่เข้าไปในสำนัก เจ้าเมืองกวนจินผงกศีรษะพร้อมรอยยิ้ม งานเลี้ยงได้เข้าสู่จุดสิ้นสุด ทิ้งไว้เพียงเจ้าเมืองกวนจินและศิษย์ทั้งหก กระทั่งคนเช่นเย่เหลียนเหนียนก็ได้จากไป ซึ่งทำให้เจ้าเฟิงคิดว่าผู้เป็นอาจารย์นั้นกำลังจะเอ่ยบางสิ่งสำคัญกับศิษย์ของเขา พวกเจ้าต่างรู้ว่ายังเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนจนกว่าจะถึงงานทดสอบรับศิษย์ของสำนักจันทร์สลาย และอาจารย์สามารถพาไปได้เพียงสามคน ในเวลาสิบวัน ข้าจะเลือกคนสามคนตามความแข็งแกร่งและความสามารถของพวกเจ้า เจ้าเมืองกวานจินเข้าเรื่องในทันที หัวใจของทุกคนสั่นสะท้านเมื่อได้ยิน แม้ว่าพวกเขาจะมีอาจารย์เดียวกัน พวกเขาก็ยังคงต้องต่อสู้กัน เพื่อที่สามที่นั่น คนหกคนสามที่นั่ง ในบรรดาคนทั้งหมด เป่ยโม่ยได้รับไปหนึ่งที่อย่างง่ายๆ นั่นหมายความว่า หยางซิงชั่น หนานกงฟั่น เฟิงฮันเย่ เจ้าเฟิงและเจ้าอยู่เฟย มีเพียงสองคนในพวกเขาเท่านั้นที่จะถูกเลือก จบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้เนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันต่อกับ อี พี ถัดไปละกันนะคะสำหรับคลิปนี้มินจังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ